ระทึกนักระบำใต้น้ำหญิงเป็นลมหมดสติระหว่างการแข่งขันชิงแชมป์โลก เรียกได้ว่าทำเอาใจหายกันเลยทีเดียวหลังเกิดเหตุระทึกดังกล่าวเกิดขึ้นในการแข่งขันระบำใต้น้ำประเภทเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศศึกฟีน่าเวิลด์แชมเปี้ยนชิพ 2022 เมื่อวันที่ 22 มิย.โดยอันวาเรสตัวแทนจากสหรัฐกำลังจะโชว์ลีลาในการแข่งขันและกำลังจะเสร็จสิ้นถึงกระนั้นเกิดเหตุไม่คาก่อนที่อันเดรียฟูเอนเตสโค้ชของอันวาเรสที่เห็นท่าไม่ดีจะกระโดดลงไปในสระเพื่อช่วยชีวิตของลูกทีมวัย 25 ปีรายนี้ขึ้นมาซึ่งอันวาเรสได้รับการปฐมพยาบาลแบบทันท่วงทีและคืนสติมันเป็นความน่าหวาดกลัวอย่างมากฉันต้องกระโดดเข้าไปเพราะเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่ทำฉันกลัวเพราะเห็นว่าเธอไม่หายใจแต่ตอนนี้เธอสบายดีมากแอนนิตามีอาการดีขึ้นมากฟูเอนเตสระบุถึงเหตุระทึกที่เกิดขึ้น ทั้งนี้อันวาเรสจบการแข่งขันในอันดับที่ 7 ส่วนเหรียญทองตกเป็นของกิโกะอินุอิจากญี่ปุ่น ร่วมแสดงความคิดเห็นกับสิ่งนี้